เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาอยู่กันที่ฟูลทีมแก่แต่เก๋านะฮะ ก็ด้วยนะครับผมจะใช้นักเตะที่มีอายุมากกว่า สามสิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ ในการทำฟูลทีมนี้นะฮะ ก็เอาเป็นว่าเราไปดูรายชื่อนักเตะกันเลยดีกว่าครับว่ามีใครกันบ้างนะ เจียนลุจิ บุฟฟอน ผู้รักษาประตูจากอิตาลีและเป็นตัวหลักของยูเวนตุสอยู่ในขณะนี้นะฮะ ก็อายุถึง สามสิบเก้า ปีแล้วนะครับ แก่แล้วนะ แต่ยังหล่อและเก๋าอยู่นะครับ ดู stat เขาใช้ได้เลยนะครับ อี เจ เค พุ่งรับได้ดีหมดเลยนะครับ ยกเว้นการส่งบอลและปฏิกิริยานิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ เก้าสิบ อัพนะ ถือว่าแก่แต่เก๋าของจริงนะแม็กซ์เวลล์ แบ็กซ้ายจากบราซิล และปารีสแซงต์แชร์แมงนะฮะ ก็ตัวนี้อายุถึง สามสิบห้า ปีแล้วนะฮะ แต่ในเกมนี้ผมเอามาโยกมาเล่นแบ็คขวานะครับ เพราะว่าผมไม่รู้จะเอาใครมาเล่นดีนะในตำแหน่งแบ็คขวานะฮะ ก็ใช้เป็นแม็กซ์เวลล์แล้วกันนะฮะ ก็ มีการส่งสั้นที่ดีนะครับ เข้าสกัดที่ดีนะครับ ข้อเสียก็เป็นเรื่องความเร็วและความแข็งแกร่งอะไรประมาณนี้นะฮะสำหรับแม็กซ์เวลล์ ปาทริก เอฟรา แบ็กซ้ายจากยูเวนตุสสัญชาติฝรั่งเศสนะฮะ ตัวนี้ก็อายุ สามสิบห้า ปีเช่นกันกับแม็กซ์เวลล์นะฮะ ก็ ข้อดีของเขาก็ไม่ค่อยจะเหลือแล้วเหมือนกันนะ เพราะว่าอายุเริ่มเยอะแล้วนะครับ ก็จะเป็นพวกการเข้าสกัดบอลนะฮะ การประกบตัวกันเข้าปะทะนะฮะ แล้วก็ข้อเสียของเขาก็เป็นเรื่องความอึดนะครับ ที่มีแค่ เจ็ดสิบแปด เท่านั้นเอง ก็อายุเยอะแล้วก็วิ่งก็ต้องเหนื่อยเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะฮะ ไม่จะไปฟิตเหมือนตอนหนุ่มๆไม่ได้แล้วครับ หนึ่งในแผงหลัง บี บี ซี อังเดรบาซายีนะฮะ ก็ตัวนี้อายุ สามสิบห้า ปีแล้วนะครับ จากยูเวนตุสสัญชาติอิตาลีนะฮะ ก็ ตรงนี้ยังพอใช้งานจริงได้อยู่นะครับ ถ้าเกิดบวกเยอะๆนี่ใช้ได้อยู่นะ สักบวกห้านี้น่าจะโอเคอยู่นะฮะ ก็แข็งแกร่งนะครับ ยอดเยี่ยมนะฮะ แล้วก็เข้าสกัดบอลได้ดีนะครับ ข้อเสียของเขาก็เป็นเรื่องการแบบควบคุมบอลการจ่ายบอลอะไรประมาณนี้นะฮะ ความเร็ว เก้าสิบ นี่ก็ ถือว่ากลางๆนะ ถือว่ากลางๆสำหรับกองหลังแบบสายแข็งแกร่งอะไรประมาณนี้ฮะ ก็ถือว่าน่าใช้อยู่เหมือนกันถ้าเกิดบวกเยอะๆนะ จอห์น เทอร์รี่ เซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมเชลซี สัญชาติอังกฤษนะฮะ ตัวนี้อายุ สามสิบหก ปีแล้วนะครับ ก็ดู stat เขาดีกว่านะ ก็เป็นสายแข็งแกร่งนะครับ เข้าปะทะดี บ่งบอลดีอะไรประมาณนี้นะฮะ ส่วนข้อเสียของเขาแน่นอนครับ ความเร็วนะครับ เจ็ดสิบหก และนี่คือบวกแปดด้วยนะ บวกแปด ความเร็วแค่ เจ็ดสิบหก เองนะฮะ ก็มาดูบวกหนึ่งดีกว่าว่าจะเป็นยังไง นี่ฮะ <laughs> กับบวกหนึ่งก็ความเร็ว หกสิบสี่ เท่านั้นเองนะครับ ด้อยมาก ด้อยมาก ความเร็วเนี่ยก็เน้นเข้าปะทะเอาแล้วกันนะฮะ คุมโซนดีๆแล้วกัน ไมเคิล คาริก กองกลางตัวตัดเกมจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ สัญชาติอังกฤษเหมือนกัน ก็ อายุนะฮะ สามสิบห้า ปีนะครับ ตอนนี้ ก็ยังเป็น เขาเรียกว่าตัวหลักไหมก็เป็นแบบอะไรของแมนยูอยู่นะฮะ ก็ได้ลงเรื่อยๆอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับคาริกนะฮะ ดู stat เขาดีกว่านะครับ ก็เน้นที่การส่ง ส่งบอลนะ ส่งสั้นส่งไกลก็ เก้าสิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยนะครับ นอกนั้นก็แข็งแกร่งน้อยแล้วครับ เจ็ดสิบเก้า อายุเริ่มเริ่มเยอะแล้ว เยอะเยอะ เริ่มเยอะนะฮะก็ความอึดนะครับก็เริ่มน้อยเหมือนกันครับก็เริ่มโรยลาลงเรื่อยๆนะครับก็มาดูกันดีกว่าว่าเล่นจริงจะเป็นยังไงนะฮะ ชาบี้อลองโซกองกลางจากบาเยิร์นมิวนิกสัญชาติสเปนนะฮะ อายุนะครับตอนนี้สามสิบห้าปีนะครับก็ส่วนมากก็จะสามสิบห้าปีกันนะรุ่นรุ่นนี้นะครับก็ ข้อดีของเขานะครับการส่งสั้นส่งไกลนะครับมีถึงหนึ่งร้อยห้าและหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับการควบคุมบอลที่ดีนะครับแน่นอนนะฮะก็ข้อเสียนะครับจบสกอร์น้อยไปหน่อยครับเจ็ดสิบนะครับแล้วก็ความเร็วแน่นอนครับตัวนี้ความเร็วน้อยนะฮะ เจ้าชายหมาป่าฟรานเชสโกตอติกองกลางตัวรุกจากโรม่าและสัญชาติอิตาลีนะฮะก็ อายุสี่สิบปีแล้วนะครับก็เริ่มโรยราแน่นอนครับดูความเร็วและสปีดต้นของเขา ห้าสิบเก้ากับหกสิบสี่นะฮะไม่หนีกับชาบี้อลองโซเลยนะฮะแล้วนอกนั้นก็ ยิงไกลดีครับส่งบอลดีนะครับแล้วก็อ่านเกมดีนะฮะ คลาดิโอ พิซาโรกองหน้าจากเวอร์เดอร์เบรเมนสัญชาติเปรูนะฮะ อายุนะครับตอนนี้ก็สามสิบแปดปีนะครับสามสิบแปดปีถ้วนนะฮะก็ ถือว่าแก่แล้วเหมือนกันนะก็ข้อดีของเขาเป็นความแข็งแกร่งนะครับการจบสกอร์นะครับตัวนี้ก็โหม่งบอลดีนะครับ เน้นเป็นแบบสายเปิดโหม่งเหมือนกันนะตัวนี้นะฮะก็ถือว่าดีครับยืนตำแหน่งก็ดีอยู่เหมือนกันครับข้อเสียของเขาก็เหมือนทุกๆตัวนะครับที่อายุเยอะแล้วนะครับความเร็วนะครับสปีดต้นก็จะลดลงตาม ดาบิด บีย่ากองหน้าจากนิวยอร์กซิตี้สัญชาติสเปนนะฮะก็อายุสามสิบห้าปีนะครับที่โดดเด่นของเขาตอนนี้ก็น่าจะเป็น นะฮะก็การยืนตำแหน่งนะฮะการจบสกอร์ก็ยังได้อยู่นะครับเก้าสิบเจ็ดนะฮะแล้วก็ ปฏิกิริยาอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ข้อเสียของเขาแน่นอนครับก็เป็นความแข็งแกร่งนะครับตัวเล็กนะฮะ และมาถึงตัวสุดท้ายครับหน้าเป้านะฮะสลาตันอิบราฮิโมวิช The God จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสัญชาติสวีเดนนะฮะ ตัวนี้นี่แก่แต่เก๋าของจริงนะก็อายุสามสิบห้าปีนะครับ ยังเป็นตัวหลักของแมนยูอยู่นะฮะก็ยิงเอายิงเอาอยู่เรื่อยๆไปนะครับยังถือว่าแจ่มแมวสุดในสิบเอ็ดตัวนี้แล้วมั้งผมว่าอิบราเนี่ยก็มีบุฟฟอนนะที่ยังเล่นได้จริงอยู่นะฮะอิบรานะครับที่ยังเป็นตัวหลักอยู่นะครับนอกนั้นก็เริ่มเป็นแบบ ขยับไปเป็นตัวสำรองอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับสิบเอ็ดตัวจริงของเรานะครับเอาเป็นว่าเราเอานักเตะแก่แต่เก๋าของเรานะฮะไปลุยแรงกิ้งกันเลยดีกว่าครับมา แก่ลุยจ้ะไป คิกออฟ ปิยะโหยิงช้ามากอ่ะ โอ้ย โอ้ย โอเค ไปชาบี้อลองโซ่ยิงไกลโอ้ยปัดได้เหรอ มาเปิดในมุม บาสันยีมงเย่ แก่นำแล้ว yes ฟู บูมบูมบูม อึ๊บ วิ่งบิยาโอ้ไม่ทันเขาหรอก <laughs> เอาเอาจ่ายพลาดเองนะ ไป ยกโอ้โหยกช้าไปพิซาโร่ วายชิบหายโอเค ได้อยู่ โอ้ยได้โอ้ยยิงช้าจัง ชิบหายแล้วฮะโอเคติดโอ้ย โอ้โดนโดนวิ่งไม่ทันโอ้ย super save ไม่มงสกัดโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเค จ่าย โอ้ย โอ้ยได้อยู่โอ้ยตอตี้โอ้ยโอ้โหสู้ไม่ได้เลย โอ้ยแม็กซ์เวลแม็กซ์โอ้โหโอ้โหเซฟได้อีกแล้ว โอ้โหบุฟฟอนเหนียวชิบหาย ชิบหายชิบหายไม่เซฟโอ้โหเซฟอีกแล้ว ว้า โอเคโอเคมามามา ไป วิ่งยังไงดีเนี่ย อุ้ยกระตุกโอ้ชิดกระตุกโอ้ no no ไม่โอ้ยไม่เข้าเอง ไปไป ไปสโลมาเลยฮะสโล อิบราว่างจังหวะนี้วิ่งหลบวิ่งหลบยิง ง่ายง่ายว้าวเดอะกอด ปั๊บปั๊บปั๊บ ตบอกแม่ง สองศูนย์เล่น บุกน้อยแต่ต่อยยับนะครับ <laughs> ครึ่งหลังต่อเลยจ้า มาอิบราหลุด ยิงแม่งอ่ะยิงแม่งอ่ะโอ้ปูมปูมปูม สุดยอดมากอิบราตีลังกาหน่อยไอ้ อย่า สามศูนย์จ้า เอาเอาทำไรจานโอ้จ่ายอย่างนี้ก็ยามกันชัดๆ เปิดแล้วกัน ไป บีย่าไป มายังได้อยู่ไป ไป ไป บีย่าโอ้ยเสียดายไม่ทัน แต่มุมอยู่ฮะไป โอ้ไม่มีใครเลย เอฟรา ว้าโอ้เทอรี่ เบียดเข้าไปเทอรี่ชนเข้าไป เอ้ยเยี่ยมมากบุฟฟอนโอ้โห จ่าย จ่าย ไปมาหลุดแล้ว พิซาโร่ลงโลกจังหวะนี้ก็โอ้เอ้ยไม่เข้าเหรอ โอ้ โอ้ยนึกว่าเข้าแล้ว โอกาสสุดท้ายฮะ ขออีกสักลูกนึงดิ แต่กลับไปก่อน มา โอ้โหจ่ายผิดช่องโอ้ย จบเกมเอาจบเกมดิเอ้ยโดนบุกอีกรอบเหรอโอเคจบเกมครับผมก็ ชิวๆไปนะฮะเกมนี้ สามศูนย์ พูนสวัสดิ์นะฮะก็เรียบร้อยนะฮะ โอเคเหมือนเดิมนะฮะจัดอันดับสามตัวที่คิดว่าแจ๋วที่สุดในการแข่งในเกมนี้นะฮะก็อันดับหนึ่งแน่นอนครับสลาตันอิบราฮิโมวิชนะฮะใช้งานได้จริงแน่นอนครับอิบรานี่ก็นี่แค่บวกหนึ่งแล้วอย่าอย่าลืม ผมลืมบอกเออว่า นักเตะทุกตัวที่ผมใช้นะเลเวลสี่เลเวลสามกันอยู่เลยนะฮะก็ยังไม่ได้ไปแบบอัพเลเวลอะไรพวกนี้เลยนะครับก็ ถือว่าอิบราใช้ได้จริงครับนะบวก หนึ่งบวกสองสักบวกห้าเนี่ยโหดเลยนะผมว่าอันนี้แค่บวกหนึ่งและเลเวลสามอยู่เลยนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้ครับตัวที่สองนี่ก็บุฟฟอนครับบุฟฟอนใช้งานได้จริงแน่นอนครับดูมันเซฟอุตรุดนะฮะในเกมนี้นะครับโอ้โห ไม่งั้นนี่โดนสักสองลูกได้นะถ้ามีบุฟฟอนในเกมนี้นะฮะก็ถือว่าโชคด้วยด้วยแหละนะ และก็ตัวที่สามครับอังเดรบาซายี่นะฮะตัวนี้นี่ ช่วยได้หลายครั้งนะสกัดบอลได้หลายครั้งนะฮะมีบวกหนึ่งด้วยนะครับถือว่าผมว่าเผลอๆดีกว่าเทอรี่บวกแปดด้วยซ้ำเลยมั้งเนี่ย เราเล่นเราเล่นก็ยังเป็นคนละจังหวะกันนะครับเทอรี่ก็ยังไม่ได้โชว์อะไรมากในเกมนี้นะฮะก็ถือว่ายังไม่เข้าตาเท่าไหร่นะครับ โอเคก็สามตัวนี้ถือว่า ใช้งานได้จริงนะก็ไปเลือกบวกซะเยอะๆหน่อยนะครับก็ว่าตัวมันก็ไม่ได้แพงมากขนาดนั้นครับ ถ้าบวกสี่บวกห้านี่ก็น่าจะใช้งานได้จริงครับ นอกนั้นนะครับตัวอื่นๆนะครับที่เอามาใช้นะครับก็ ผมบอกอย่างนี้เลยดีกว่าว่าเอาไปเลือกใช้ปีท็อปของเขาดีกว่านะครับเผื่อเขาชอบอะไรถ้าเกิดชอบนักเตะนะก็อย่างเช่นตอตติก็ไปเลือกแบบถ้าเกิดใครชอบนะก็ไปเลือกปีแบบศูนย์หก ยู อะไรไปใช้เอาละกันครับ นะฮะก็บีย่าก็ไปเลือกศูนย์แปดแดงศูนย์หก ดับเบิลยู ซี อะไรอย่างนี้ก็ไปเลือกกันใช้ได้ครับปีพวกนี้ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับอย่าไปใช้เลย จับบอลลั่นนะครับจ่ายบอลไม่ค่อยแบบ มันไม่ค่อยมีแบบน้ำหนักสักเท่าไหร่นะ วิ่งก็ยังไม่ค่อยเร็วนะฮะก็ไปเลือกใช้ปีแบบแจ๋วๆของเขาเอาดีกว่าครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ทำมาเพื่อขำๆนะฮะแล้วก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ด้วยแล้วกันนะฮะก็ถ้าเกิดใครชอบนะครับและอยากให้ผมทำ full team อะไรนะครับก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนเท่านี้แล้วกันครับ บ๊ายบาย